สวัสดีครับจาก Melody Wash นะครับวันนี้ก็มาเปิดร้านที่สาขาตรังนะครับ ชื่อว่า Andaman Wonder Wash นะครับ สาขาตรังตรงนี้อยู่พิกัดอยู่ที่สี่แยกสามแยกมอนะครับมอตรัง ซึ่งแพ็กเกจนี้จะเป็นแพ็กเกจ 620,000 บาทนะครับโดยมีเครื่องซัก 5 เครื่องกับเครื่องอบ 5 เครื่องนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากจะดูว่าถ้าเกิดท่านสนใจแพ็กเกจนี้จะได้อะไรบ้างนะครับ 1 ป้ายไฟนะครับ ป้ายไฟใหญ่ด้านหน้านะครับ 2 ก็คือการตกแต่งร้านนะครับ built-in ตามแบบที่เราสามมิติที่เราให้ลูกค้าดูนะครับ ป้ายไฟวงกลมตรงนี้ 1 จุดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จเพราะลูกค้ารีบเปิดก่อนนะครับ ป้ายยังไม่เสร็จเดี๋ยวมาติดทีหลัง แล้วก็ตราชื่อร้านนะครับ เป็นชื่อร้านของท่านเองได้นะครับ ท่านสามารถคิดชื่อร้านแล้วก็ตั้งชื่อเองได้ โทนสีก็สามารถทำเองได้นะครับ มาดูตรงนี้ได้เครื่องซักผ้า 5 เครื่องนะครับ ก็จะเป็นเครื่องใหญ่ 1 เครื่องซัก เครื่องเล็ก 4 นะครับ ใช้ระบบของ Melody Wash ในการควบคุมการซักนะครับ ก็จะมีระบบน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับ ตรงนี้ใช้เวลาซักต่อครั้ง 30 นาทีนะครับเรามาดูข้างในอีกนะครับ ก็จะมีเครื่องจำหน่ายน้ำยาให้ 1 ชุดนะครับ เครื่องแลกเหรียญให้ 1 ชุดนะครับแพ็กเกจนี้ มีอ่างล้างมือ1นะครับ แล้วก็เครื่องอบนะครับเป็น 5 เครื่อง ก็จะเป็นเครื่องอบเล็กนะครับ4เครื่องแล้วก็เครื่องอบใหญ่ 1 เครื่องนะครับ ซึ่งอบผ้านุ่งผ้านวมได้นะครับ ระยะเวลาการอบก็ 30 นาทีเช่นกันนะครับ ซึ่งสามารถต่อเวลาได้หรือเปิดฝาในขณะเครื่องทำงานได้ใช่ไหมฮะเปิดฝาก็จะหยุด ปิดฝาก็ทำงานต่อนะครับ ประมาณนี้ อย่างอื่นก็ป้ายต่างๆ ตกแต่งไฟนะครับ แล้วก็ระบบไฟมาตรฐานเบรกเกอร์ตัดไฟอยู่ด้านหลังนะครับ แทงน้ำปั๊มน้ำชุดกรองก็อยู่ด้านหลัง พัดลม 2 ตัวนะครับกล้องวงจรปิด แล้วก็โต๊ะเก้าอี้บาร์นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ Melody Wash สวัสดีครับ